มาแกะมีกกูอยากได้มีกับซีเค็ดมาทำไมมีอยากได้ตัวนี้ดูกันจะได้อะไรีมีกกูสัตว์วันเกิดตุ๊กตาตกแต่ก่อนตุ๊กบอด <c oughs>

น่ารักอ่ะน Get ่ารักอันนี้ happy goose ได้ตัวที่หนูอยากได้เลยตัว party mouse หนูเหรอหนูหนูน่ารักขยับตาเรื่อยอาจจะขยับแต้มตาได้ทุกตัว